สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาที่ร้านระเบียงโมกอีกครั้งหนึ่ง นี่คืออะไรครับ
เนื้อแดดเดียวค่ะ
คุณเจมเนื้อแดดเดียวนะครับ เขาบอกสั่งพินพิเศษนะครับคัดเป็นพิเศษนี่ครับดูดูดู นะครับนี่ครับ เขาบอกเขาคัดแล้วนะครับ เข้าไปกำกับเองนะครับเชฟจอร์จ ชิมครับชิมนี่อีกครั้งครับอีกครั้งนี่ครับนี่อีกครั้งชิมครับ อือหือ อือหืออือหืออืม นับไปคำแรกนะครับมันกระจายเต็มปากอือหืออร่อยมาก เขาแดดเดียวจริงๆนะความเค็มอยู่ในระดับใช้ได้กำลังอร่อย โอ้โหเปื่อย สุดยอด อร่อยมากครับอืมครับอือหือ แวะมารับทานให้ได้นะครับ ที่ร้านระเบียงโมก เนื้อแดดเดียว เช็คนะครับว่ามีเนื้อแดดเดียวแบบที่ให้ศุกร์ชวนกินรับทานหรือเปล่า
เออดูไม่หลายเป็น
สวัสดีครับเรายังอยู่ที่ร้าน ระเบียงโมกนะครับนี่คือจานเด็ดอีกหนึ่งรายการ เชฟจิ๋มฮะนี่คืออะไรเอ่ย
ส้มตำหัวปลีค่ะ
ส้มตำหัวปลีส่วนอันนี้คือ
ส้มตำมะละกอส้มตำกุ้งสด
ส้ม ส้มตำมะละกอกุ้งสดมาตรฐาน หาได้ทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวโอ้โหชิมก่อนนะครับโอ้เจอพี่เจอกุ้งครับเจอกุ้งเดี๋ยวกุ้งออกก่อนนะฮะเจอกุ้งก่อนเจอทั่วไปนะครับเดี๋ยวชิมชิมนี่นะครับส้มตำกุ้งสด ชิมก่อนนะฮะ อืม ส้มตำกุ้งสด นะครับ ต่อไปนี้นะครับนี่คือ ส้มตำหัวปลี
ค่ะ
อันนี้เนี่ยหาที่ไหนก็ไม่ค่อยได้ นะครับ เพราะว่าอันนี้ระเบียงโมกเขาทำนะฮะ อืมนะครับอืมชิมครับ อันนี้เป็นความท้าทายนะฮะเพราะหัวปลีเนี่ย ถ้าทำให้เป็นจะขมจะฝาด แล้วก็จะลุกไม่ดี อันนี้ผ่านนะครับ ผ่าน นี่คืออะไรเอ่ยครับ นี่คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เมนูพิเศษเดี๋ยวต้องถามเชฟจอร์จ
ผมรู้อันนี้อันนี้ผมรู้เชฟยอดเพิ่งมาวางเมื่อกี้นี่ผมผมดูว่าผมรู้เลยหนึ่งนี่คือเนื้อ
เนื้อย่างเนื้อย่างแจ่วเนื้อย่างแจ่วหมักแจ่ว
เนื้อย่างพิเศษแบบมีเดียม แบบมีเดียมนะครับเนี่ยออกมาภาพที่ชัดเจน และไม่ยอมบอกนะครับว่าเป็นอะไรนี่คือเชฟจอร์จไปทำมาให้เราทานนะครับ ผมชิมครับไม่รู้ว่า โอ้โห เนยขึ้นมาก่อนนะครับ เนยมัน เนื้อบอกเลยนะครับว่า aging มากี่วัน นุ่ม อันนี้ก็ผ่านแต่ยังไม่ยอมบอกนะอะไรเดี๋ยวเจอเชฟช็อตจะถามให้นะครับ หลายคนสงสัยนะฮะจานนี้คืออะไรมาแล้วครับ
ค่อยกินดิกินเยอะ
เชฟจอร์จว่างพอดีครับเชฟจอร์จครับนี่คืออะไรเอ่ยจานนี้
ว่า สลัดเนื้อสันครับแบบมั่วๆอ่ามั่วๆลองชิมดู
สลัดเนื้อสันมั่วๆลองชิมดูมั่วๆมั่วๆคือผมชิมแล้วครับไม่มั่ว
ลองชิม
ผมชิมไม่มั่วครับไม่มั่วอร่อยมากนี่ครับนี่เนื้อสัน
นี่มันต้อง medium rare
มีเดียมนะฮะ
อ่า medium rare
ชิมปั๊บ อย่างที่ผมบอก เขาบอก character เสร็จเลยว่าเนื้อเนี่ย ผ่านการ aging มาเรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อยครับ
อืม เป็นเนื้อไม่ใช่เนื้อธรรมดาเนื้อคัดสรรนะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวขอชิมนะฮะเคียง นะเคียงที่จัดมาให้นะครับชิมครับ
อืมเสียดายเอไม่มา
อือหือ
พรุ่งนี้มากินเช้า
ใช้ได้
อืม
เคียงก็ใช้ได้ อันนี้อะไรครับเนี่ย
ปลาหมึกแดดเดียวครับ
ปลาหมึกแดดเดียว
แดดเดียวครับ
อ๋อนี่ปลาหมึกตัวเมียหมดเลยนี่ครับ ของผมยังไม่เห็นหนวดอ่านี่ครับปลาหมึกตัวผู้อยู่นี่ครับอือหือ อ่า ชิมครับนี่จิ้มนี่ครับอือหือ ชิมนะครับขออนุญาตครับ
หมดแล้วเนี่ย เนี่ย
ภาษาอิตาเลียนเนี่ย ปลาหมึกชุบแป้งทอดเขาเรียกว่าอะไรนะ นะ ไม่มีใครใครไม่มีใครนึกออกเลยเหรอ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะไรคาเรล่า
ไม่ใช่
มาลามารี
เนี่ยคารามารีนะครับ
กะลามารี กะลามารี
คาริล่าเนี่ยมันรถ
นี่คือ อืม
กลายเป็นคาเรล่าไปแล้วเป็นโมเช่
นะ นี่นะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับถูกแล้วนี่นะครับ เห็นปลายปลายปลายของมุมกล้องนะครับนั่นเป็น double black นะครับ อันนี้เป็น ปลาหมึกชุบแป้งทอด
อืมปลาหมึกชุบแป้งทอดแดดเดียว
ที่อิตาลีเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
คารามารีครับ
คารามารีนะครับแล้วข้างหลังนะข้างหลังเชฟติ๋ม บทดูสังเกตนะเชฟจอร์จเล่าประวัติหน่อยรูปนี้มายังไง
รูปนี้
อืมมายังไง
วาดให้ภรรยาครับ
อืม
ภรรยาต้องการรูปวิว
เอ้าผมมีภรรยานะ
ภรรยาครับแต่ภรรยาครับภรรยาต้องการรูปวิว
อ๋อ วิอยู่ที่ไหน
อ่างขางครับ
อ่างขามนะครับ
อ่างขางครับ
นี่นะครับมาระเบียงโมกแล้วนอกจากได้รับทานอย่างนี้นะครับ อาหารอร่อยๆนะครับนี่ครับนี่นี่นี่ได้ได้ชมอาร์ตแบบสุดยอดมีมิตินะฮะมองให้ดีๆครับลึกลึกเห็นถึงนู่นนะโอ้โหสวยนะครับ สวัสดีครับนี่คือจานต่อไปของร้าน ระเบียงโมกข์นะฮะ นี่ครับเชฟ ใหญ่วันนี้ไม่ว่างนะครับวันนี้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 เป็นตัวจริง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 นะฮะอ่าเราเรียกกันพี่จิ๋มพี่จิ๋มพี่จิ๋มครับวันนี้อะไรครับ
เอ่อไก่ผัดเขียวหวานค่ะ
จานเด็ดจานนี้ ไก่ผัดเขียวหวาน ผัดเขียวหวานที่ว่านี่คือแกงเขียวหวาน
ผัดแกงเขียวหวานพริกแกงเขียวหวาน
นี่นะครับแกงพริกแกงเขียวหวานนี่เป็นถือว่าเป็น เป็นเป็น อาหารของคนรุ่นใหม่ นะครับแต่อีตาสุกเนี่ยขอชิมหน่อยนะครับนะครับนะครับ นี่จิ้มแบบ โอ้โห นะครับไก่เข้ามาแล้วนะฮะ
ร้อนร้อน
โอ้โห ขอโทษนะครับ เครื่องแกงนี่นะครับ เต็มไปหมดฮะ คำแรกนี่คือกระชายฟุ้งออกมา เครื่องแกงอบอวลไปหมด นะฮะโอ้โห อันนี้เป็นเป็นเป็นอะไรที่ต้องต้องชิมให้ได้นะฮะอะไรนะครับแกงเขียวหวาน
ไก่ผัดเขียวหวาน
ไก่ผัดเขียวหวานนอกจากไก่แล้วยังมี
เนื้อ
เนื้อ
ปลาสลิด
ปลาสลิด นี่
เป็ดย่างด้วย
เป็ดย่างด้วย โอ้โห ระเบียงโมกนะครับแวะมาชิมให้ได้
เดี๋ยวไอ้อ้อยมันคง
สวัสดีครับ มานี่คือจานพิเศษใช่ไหมครับ จานพิเศษนะจานนี้เขาเรียกอะไรเอ่ย
เบบี้ผักฉอยไฟแดงค่ะ
เดี๋ยวจะขอไปแดง ปกติเนี่ยปริมาณจะไม่เยอะอย่างนี้นะครับ วันนี้ อีตาสุกเข้ามานะครับ คนอื่นเลยไม่ได้กินเลยนะครับ <laughs> นะฮะขออนุญาตชิมนะครับในชิมเผื่อทุกๆคนครับอืม อืม สุดยอดฮะอร่อยมากกรอบ อืม ครับกรอบจริงๆอ่า อร่อยครับอร่อย อืม ผมทานเผื่อทุกคนเลยครับ